สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ Valetax ในบทเรียนสั้นๆนี้เราจะสอนวิธีการฝากเงินเข้าบัญชีเทรดของคุณอย่างปลอดภัยและรวดเร็วผ่านแอป Valetax มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเปิดแอป Valetax บนเครื่องของคุณ ที่หน้าแรกกดปุ่มฝากเงิน เลือกวิธีการฝากเงินที่คุณต้องการ เรารองรับหลายช่องทาง เช่น ธนาคารออนไลน์ บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต e-wallet และสกุลเงินดิจิทัล หากต้องการดูช่องทางการชำระเงินอื่น ๆ ในประเทศให้คลิกลิงก์ในคำอธิบายด้านล่าง เลือกบัญชีเทรดที่คุณต้องการฝากเงินเข้า และใส่จำนวนเงิน หากคุณมีรหัสโปรโมชั่นให้ใส่ที่นี่ จากนั้นเลือกโบนัสที่ใช้งานได้สำหรับคุณ ดำเนินการชำระเงิน หากคุณใช้ธนาคารออนไลน์ คุณจะถูกเปลี่ยนไปยังพอร์ทัลที่ปลอดภัยของธนาคาร ทำธุรกรรมตามคำแนะนำ เมื่อฝากเงินสำเร็จ คุณจะได้รับอีเมลหรือการแจ้งเตือนยืนยัน เงินของคุณจะปรากฏใน Wallet หรือบัญชีเทรดของคุณในไม่กี่นาที ขึ้นอยู่กับวิธีการที่ฝาก เพียงเท่านี้คุณก็พร้อมเริ่มต้นการเทรดได้แล้ว หากมีปัญหาโปรดติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าผ่านแอป Valetax ขอบคุณที่รับชมและขอให้เทรดอย่างมีความสุข